สว่านโรตารี่ไร้สาย Finris หมดปัญหาสายไฟเกะกะทำงานสะดวกขึ้นเป็นกอง ด้วยขุมพลังจากแบตลิเธียมไอออน 8,000 มิลลิแอมป์ถึง 2 ก้อน แค่สลับแบตใช้ไปชาร์จไป ก็ลุยงานได้ทั้งวัน มาพร้อมดอกสว่านให้ใช้จุใจกันถึง 7 ดอก ปรับโหมดได้ 3 ระบบ จะเจาะรูบนวัสดุ เจาะกระแทกพื้นผนัง หรือเจาะสกัดหน้าคอนกรีตก็แรงดีไม่มีตก เจอปูนแข็งๆก็บ่ยั่นทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา ตัวสว่านดีไซน์แข็งแรง ใช้งานได้ยาวนาน ด้ามจับกระชับถนัดมือ พร้อมยางกันลื่นจับได้อย่างมั่นคง ไม่หลุดมือ หัวจับดอกขนาด 26 มิล เปลี่ยนดอกได้ง่าย แถมสามารถเปลี่ยนเป็นหัวจับดอกสว่านขนาด 4 หุน เพื่อใช้กับงานขนาดเล็กได้ ปรับหุนซ้ายขวาก็สะดวก มีไกด์นำเจาะรูลึกตื้นกำหนดได้ดังใจ สู้ทั้งงานเบางานหนักไม่ต้องพ่วงปลั๊กให้ยุ่งยาก นายช่างที่เน้นความคล่องตัว ต้องการโรตารี่ที่ครบจบในกล่องเดียว ก็ควรมีสว่านโรตารี่ไร้สาย Finris พร้อมอุปกรณ์ครบชุดและกล่องเก็บอย่างดี หากสนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ